ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกท่านครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆวันครับกับทีเด็ดเซียนเตื่อยวันนี้เซียนเตื่อยก็คัดฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆเนี่ยมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆกันเหมือนเดิมครับมีมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย5คู่ครับในคู่แรกครับเราไปอยู่ทางด้านของฝรั่งเศสครับในโอลิมปิกเกม 2024 คู่ระหว่างทางด้านของนิวซีแลนด์ครับเจอกับทางด้านของเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสครับส่วนคู่ที่2เนี่ยเราไปลุยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบคัดเลือกคู่ระหว่างทางด้านของเฟเนนบาเช่ครับเจอทางด้านของลูกาโน่ครับคู่ที่3เราก็ยังอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของสโลวานบาติกลาวาครับเจอทางด้านของเซลเย่ครับคู่ที่4เนี่ยก็ยังอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันครับ ในคู่ระหว่างทางด้านของ KI คาสวิกครับเจอทางด้านของมันโมครับ และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เนี่ยเราไปอยู่ในแมตช์กระชับมิตรครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับเจอกับทางด้านของแมนซิตี้ครับและก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ครับฝากพี่ๆน้องๆครับท่านใดนะที่สนใจครับอยากจะเข้ากลุ่ม VIP ของเซียนเตื่อยเนี่ยหรืออยากจะเป็นสมาชิกของเซียนเตื่อยครับก็อย่าลืมครับ @ff777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางของเซียนเตื่อยได้เลยฟรีๆครับแถมในกลุ่มครับเรายังมีสมาชิกพี่ๆน้องๆกันอีกกว่า500 Account ครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราครับเรามีแนวทางฟุตบอลให้ทุกท่านเนี่ยตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนครับและยังมีประกันบินบอลในกลุ่มเนี่ยให้แต่ละวันอีกด้วยและยังมีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นสนุกทายผลสกอร์ฟุตบอลครับในคู่ VIP ของเซียนเตื่อยเนี่ยถ้าทายถูกเนี่ยรับไปได้เลยครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม1ตัวครับเพียงแค่ท่านคอมเมนต์ใต้คลิปของเซียนเตื่อยครับว่าคู่ VIP ของเซียนเตื่อยเนี่ยจบที่สกอร์เท่าไหร่ครับถ้าทายถูกเนี่ยแคปคอมเมนต์ของท่านครับและส่งมาให้เซียนเตื่อยได้ทางที่ @ff777 ครับและเดี๋ยวเซียนเตื่อยเนี่ยจะจัดส่งเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมเนี่ยให้ฟรีถึงบ้านเลยครับและอีกเช่นเคยครับฝากพี่ๆน้องๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนเตื่อยด้วย มาเริ่มกันที่คู่แรกครับในศึกโอลิมปิกเกมคู่ระหว่างทางด้านของนิวซีแลนด์ครับเจอทางด้านเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสครับคู่นี้เนี่ยทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ ในส่วนของคู่นี้เนี่ยอยู่กันในกลุ่ม A ครับทางด้านของนิวซีแลนด์เนี่ยแข่งไปแล้ว2นัดครับชนะ1ครับและแพ้ไป1เกมครับทำให้ตอนนี้พวกเขามีอยู่3แต้มนะอยู่เป็นอันดับที่3ของตารางครับส่วนทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยแข่งไปแล้ว2นัดเหมือนกันครับก็ชนะมาได้ทั้ง2นัดเลยครับทำให้เก็บ6แต้มมาได้ครับตอนนี้อยู่เป็นอันดับที่1ของตารางทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยเข้ารอบอยู่แล้วครับแน่นอนส่วนทางด้านของนิวซีแลนด์เนี่ยโอกาสเข้ารอบเนี่ยก็ยังมีอยู่ครับแต่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากโคตรๆครับเนื่องจากต้องเอาชนะทางด้านของจ่าฝูงอย่างฝรั่งเศสให้ได้ครับ เราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยดีกว่าครับในฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของนิวซีแลนด์ครับ นิวซีแลนด์เนี่ยชนะมา1เกมครับและเสมอไป2และแพ้ไป2เกมในนัดล่าสุดเนี่ยก็เจอกับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นฝ่ายแพ้กับสหรัฐอเมริกาไป4-1ส่วนทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยก็เก็บชัยมาได้3เกมครับและเสมอมาและแพ้มาเนี่ย2เกมครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เจอกับทางด้านของกินีครับก็ชนะกินีมาได้ที่1-0ครับ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เราไปดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของนิวซีแลนด์เนี่ยสภาพความพร้อมก่อนลงสนามครับ ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเคยครับคาดว่านัดนี้เนี่ยจะวางทางด้านของซาปิซิงเนี่ย รับหน้าที่เป็นตัวรุกคอยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลาง และจะมีทางด้านของเบนจามินเวครับยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าเช่นเคยครับ ส่วนในรายชื่อของเจสซี่แลนดันครับ ที่นัดล่าสุดเนี่ยลงมาเป็นสำรองครับและยิงประตูได้เนี่ยน่าจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในวันนี้ครับ ฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะใช้งานนักเตะชุดเดิมลงบู๊ครับโดยเฉพาะแดนบนเนี่ยที่จะนำทัพโดย3ประสานตัวเก่งอย่างอเล็กซองเดลากาเซตครับและเชอร์ฟิลิมาเตต้าครับอีกคนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของไมเคิลโออิเซ่ครับพร้อมทำหน้าที่ผนึกกำลังครับรอเป็นเดอะแบกเช่นเคยครับ โดยราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของฝรั่งเศสครับต่อที่ 1.5-2 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 3-3.5 ครับ ในส่วนของคู่นี้ครับทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยการันตีเข้ารอบไปแล้วก็จริงครับแต่เชื่อว่านัดนี้เนี่ยยังคงเน้นสร้างโมเมนตัมที่ดีต่อไปครับยิ่งถ้าวันนี้เนี่ยส่งนักเตะหลักลงสนามสักครึ่งนึงเนี่ยมั่นใจว่าแมตช์นี้ครับมีลุ้นถล่มคู่แข่งแบบเละเทะอย่างแน่นอนครับ ขณะที่ทางด้านของนิวซีแลนด์เนี่ย ว่ากันตามทฤษฎีเนี่ยยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่ก็จริงครับแต่ถือว่าเป็นงานยากเอาเรื่องมากๆครับเพราะต้องเจอกับทางด้านทีมเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสเนี่ยและขุมกำลังพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าเป็นไหนๆครับขนาดนั้นล่าสุดเนี่ยยังโดนไปถึง4ลูกเลยครับเชื่อว่าการเจอกันของโค้ชทีมเต็งแบบนี้เนี่ยมีแววโดนถล่มเหมือนนัดล่าสุดแหละครับ ทีเด็ดครับ ต่อฝรั่งเศสครับ สกอร์ที่คาดครับฝรั่งเศสชนะ 3-0 มาต่อกันที่คู่ที่2ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบคัดเลือกเนี่ยคู่ระหว่างทางด้านของเฟเนบาเช่ครับเจอทางด้านของลูกาโน่ครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกันครับ ในคู่นี้เนี่ยเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนะเป็นทางด้านของเฟเรนบาเช่เนี่ยบุกไปชนะทางด้านของลูกาโน่มาที่4-3 และในวันนี้ครับเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูกาโน่ครับเราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของเฟเนบาเช่ครับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้3เกมครับและเสมอมา1เกมและแพ้ไปเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยก็เจอกับทางด้านของลูกาโน่ครับก็เป็นฝ่ายชนะทางด้านลูกาโน่ไปที่4-1ครับส่วนทางด้านของลูกาโน่เนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดครับชนะมา3และแพ้ไป2เกมครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมในลีกครับชนะทางด้านของบาเซิลมาที่2-1ครับ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันมา1ครั้งครับเมื่อนัดที่แล้วครับก็เป็นทางด้านของ เฟเนบาเซ่เนี่ยชนะไปได้3-1นะ ในส่วนของความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับทางด้านของเฟเนบาเช่เนี่ยเจ้าบ้านจากตุรกีครับภายใต้การนำทัพของโซเช่มูรินโญ่ครับในเกมแรกเนี่ยก็พาลูกทีมบุกไปชนะทางด้านของลูคาโน่มาที่4-3ครับทำให้โอกาสเข้ารอบเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่ครับ จึงทำให้แมตช์นี้เนี่ยจะมีการปรับทัพอยู่บ้างเล็กน้อยครับอย่างน้อยก็2ตำแหน่งครับด้วยการให้โอกาสทางด้านของเมอร์มักดูครับและทางด้านของอีฟานคาเวซี่ครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงดูบ้างครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาในการจัดทีมครับเตรียมวางทางด้านของเอดิเซโก้ครับที่นัดแรกเนี่ยระเบิดฟอร์มซัดแฮตทริกได้สำเร็จครับเป็นเดอะแบกเช่นเคยครับ ในส่วนของแขกรับเชิญจากสวิตเซอร์แลนด์ครับอย่างลูกาโน่ครับยังคงมีลุ้นเข้ารอบอยู่ครับหลังนัดแรกเนี่ยแพ้มาแค่3-4ครับแถมล่าสุดเนี่ยมีข่าวดีครับเพราะทางด้านของ กองหลังอย่างลัสไมครับและกองกลางอย่างอิริยาครับและกองหน้าอีกรายเนี่ยอย่างสเกลคิมวาลาตี้ครับต่างเช็คความฟิตผ่านครับและน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมวันนี้ครับแถมรวมไปถึงทางด้านของอินาซิโออาริเซดาครับหัวหอกอาร์เจนไตครับที่ล่าสุดเนี่ยลงสนามทะเบียนนักเตะในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมช่วยทีมในการลงล่าตะข่ายครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาครับพร้อมให้เลือกใช้งานได้ทุกตัวส่วนทางด้านราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเซ่ครับต่อที่ 1.5-2 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 3-3.5 ครับ ในคู่นี้ครับบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนครับเนื่องจากนัดแรกเนี่ยจบลงแบบดุเดือดครับที่4-3ครับทำให้โอกาสในการเข้ารอบเนี่ยยังคงเปิดกว้างอยู่ซึ่งส่วนตัวมองว่านัดนี้ครับเฟเนบาเช่เนี่ยน่าจะเน้น แบบโคตรๆครับเพื่อการันตีเข้ารอบแบบ 100% ครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยจะได้กลับมาลงเล่นในบ้านแถมมีการปรับทัพในแดนหลังอีกด้วยครับ จึงมองว่าแมตช์นี้เนี่ยไม่เสียประตูง่ายเหมือนนัดล่าสุดอย่างแน่นอนครับในส่วนของเกมรุกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะมีทีเด็ดที่เด็ดขาดอยู่แล้วครับขณะที่ลูกาโมเนี่ยผู้มาเยือนเองต้องบอกว่าเกมนี้พร้อมสู้สุดใจอย่างแน่นอนครับเพราะยังมีลุ้นในการเข้ารอบอยู่ครับแต่อย่างว่าล่ะครับ การออกไปเยือนทีมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนเนี่ยแถมมีการเปลี่ยนแปลงอีกด้วยครับจึงมองว่านัดนี้เนี่ยมีแววแพ้ยับเยินอีกเช่นเคยครับ เฟเนบาเช่เททั้งใจครับสกอร์ที่คาดครับเฟเนบาเช่เนี่ยชนะ 3-1 ครับ แล้วก็เดินทางมาถึงที่คู่ที่3ครับคู่ระหว่างทางด้านของสโลวานครับเจอทางด้านของเซลเย่ครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 1:30 ครับในคู่นี้เนี่ยก็เจอกันมาในนัดที่แล้วครับก็เสมอกันไปครับทางด้านของสโลวานเนี่ยเป็นฝ่ายไปเยือนทางด้านของเซลเย่เนาะแล้ววันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของเซลเย่ครับ บุกมาเยือนทางด้านของสโลวานครับเราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของสโลวานเนี่ยสโลวานครับใน5นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มดีจัดเลยครับพวกเขาเนี่ยเก็บชัยมาได้4เกมครับและเสมอมาเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านของโคมาโน่ไปที่4-1ครับส่วนทางด้านของเซลเย่เนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้หนีกันเลยครับ ใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมา 3 เกมครับและเสมอไป 2 เกม ในนัดล่าสุดเนี่ยก็เจอกับทางด้านของสโลวานครับที่เสมอกันมา1-1 ส่วน Head to Head คู่นี้ครับเจอกันมา 1 นัดครับโดยในนัดที่แล้วก็เสมอกันมาครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมเนี่ยสโลวานบาติกครับต้องสังเวยทางด้านของ คิเรียกอสซาวินดิสไปครับกองกาวชาวกรีกเนี่ยที่เจอใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับจากนัดที่แล้วรวมถึงทางด้านของ แอนแลดาซินวาครับหัวหอกแซมบ้าครับซึ่งเรียงยาวอยู่เดิมอยู่แล้วครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามในระบบ 3-4-2-1 ครับทางด้านของเซลเย่ครับมีปัญหาเพิ่มเข้ามาหลังจากจบนัดแรกไปเนี่ยเนื่องจากกองกลางตัวหลักอย่างเทมาสวิลินครับเจ็บจนถูกเปลี่ยนออกในช่วงท้ายครึ่งแรกคาดว่ามาริโอคาเวซินเนี่ยจะลงทำหน้าที่แทนครับที่เหลือเนี่ยเตรียมใช้งานผู้เล่นชุดเดิมครับในระบบ 4-3-3 ครับ ราคาเนี่ย เปิดมาให้ทางด้านของ สโลวานบาติกครับต่อที่ 0.5 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ในส่วนของคู่นี้เนี่ยทางด้านของสโลวานบาติลาวาครับขอแค่ชนะในบ้านก็จะลอยลำแล้วครับหลังจากเนี่ยยกพลไปเสมอกับทางด้านของ เซลเย่มาที่1-1ครับอีกทั้งผลงานเนี่ยกำลังดีครับชนะ 4 จาก 5 นัดที่ผ่านมาครับและฟาดชัยในรังไปเนี่ย3นัดรวดครับกดไปถึง 10 ครับและเสียไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นครับก็คงกลับมาเล่นในบ้านด้วยความมั่นใจครับส่วนทางด้านของเซลเย่เนี่ยทำได้แค่เสมอในบ้านครับแต่ว่าย้อนไป 4 แมตช์ก่อนเนี่ยเข้าวินได้หมดครับแต่ยังมีคำถามเรื่องประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกครับเพราะเพิ่งเข้ามาเล่นในรายการนี้เป็นรายการแรกครับคงต้านทานความเก่าอย่างเจ้าถิ่นไม่ไหวครับแถมเจ้าถิ่นเนี่ยมีตัวลุกดีกรีทีมชาติสโลวาเกียหลายรายเลยครับมองแล้วสถานการณ์เข้าข้างเจ้าถิ่นครับราคาเปิดมาที่ 0.5 เนี่ยวางบอลต่อดีกว่าครับ ทีเด็ดครับ ต่อสโลวาบาติกลาวาครับ สกอร์ที่คาดครับสโลวาบาติกลาวาเนี่ยชนะ 2-1 ครับ และคู่ที่ 4 ครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของ KI คาสวิกครับเจอทางด้านของมันโมครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 01:45 ครับ คู่นี้เนี่ยแข่งกันไปแล้วครับ1นัดครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นทางด้านของคาสวิกเนี่ยไปเยือนทางด้านของมอนโมครับและเป็นทางด้านของมอนโมเนี่ยที่ชนะมาได้4-1ครับและในวันนี้เนี่ยทางด้านของมอนโมครับต้องบุกไปเยือนทางด้านของคาสวิกครับเราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับ ทางด้านของคาสวิกครับคาสวิกเนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะมา3เกมครับและเสมอมา1เกมและแพ้ไป1เกมครับโดยที่แพ้ในนัดล่าสุดเนี่ยก็ไปเจอทางด้านของมอนโมไปครับส่วนทางด้านของมอนโมเนี่ยใน5นัดหลังสุดครับพวกเขาเนี่ยชนะมา3เกมครับและแพ้มา2เกมโดยในนัดล่าสุดเนี่ย เจอทางด้านของซีเรียลครับก็แพ้ซีเรียลไปที่1-0ครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ครับก็เจอกันมา1ครั้งครับในนัดที่แล้วเนาะก็เป็นทางด้านของมอนโมเนี่ยก็ชนะไป4-1 ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้เนี่ยทางด้านของวิกเนี่ยคาสวิกครับ ที่แพ้ในเกมแรกมา 4-1 เนี่ยยังไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนครับจึงน่าจะให้โอกาสตัวหลักเนี่ยหน้าเดิมครับได้ลงประสานงานแก้ตัวครับในระบบ 3-4-3 ครับ โดยทางด้านของมอนโมเนี่ยที่เกมแรกชนะขาดลอยมาที่ 4-1 ครับส่วนความพร้อมเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานทางด้านของ มิคิลัสมอยซาเดอร์ครับและทางด้านของอันเตอร์ทินเนอร์โฮมครับและทางด้านของโจเซฟเซซายครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของอันเดอร์คริสเตเซนครับและทางด้านของออกัสเววิสกี้ครับที่ควงแข่งกันเดี้ยงอยู่ครับแต่กำลังหลักเนี่ยจากเกมนัดแรกครับอยู่กันพร้อมหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลัสเซอร์เบิร์กยอนเซนครับและทางด้านของฮูโก้โบลินครับที่ยิงคนละ2ลูกครับและอีก1ลูกเนี่ยในนัดแรกครับโดยมีทางด้านของอีซัสคีเซเทลินครับและเอริกโบเทียมครับเป็นคู่หัวหอกตามระบบ 4-4-2 ครับ โดยราคาในวันนี้ครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของมอนโมครับต่อที่ 1.5 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 3 ครับ ในคู่นี้ครับทางด้านของคาสวิตเนี่ยพวกเขาต้องเอาชนะให้ได้ถึง3ลูกครับ ซึ่งจะบอกว่าเกิดขึ้นยากมากครับหากว่า กันตามชื่อชั้นแล้วห่างกันเยอะครับอย่างไรก็ตามครับดีพวกเขามีสติในลังที่แข็งแกร่งครับเมื่อไร้พ่ายต่อเนื่องมา6นัดครับชนะ6ครับก็คงลงสนามอย่างต่อหน้าแฟนๆด้วยความมั่นใจครับขณะที่ทางบ้านมันโมเนี่ยคงไม่มองถึงการชนะแบบถล่มทลายครับจึงไม่เน้นเปิดเกมรุกมากนักอย่างแน่นอนครับแถมเพิ่งแพ้ในบอลลีกมาด้วยเนี่ยก็คงเลือกเก็บตัวไปสู้ศึกใน ออสเวคานดีกว่าครับ ซ้ำร้ายเนี่ยสถิติใน UCL เนี่ยต้องบอกว่าไร้ชัยนอกบ้านไปถึง5เกมจาก6ทริปล่าสุดครับดังนั้นครับ สถานการณ์เนี่ยเชื่อว่าทางด้านของทีมมาเยือนอย่างมันโมเนี่ยยิงไม่ถึงราคา 1.5 อย่างแน่นอนครับเลือกวางรองบอลรองน่าจะดีที่สุดนะ ทีเด็ดครับลองคาสวิกครับสกอร์ที่คาดเนี่ยคาสวิกแพ้ 2-1 ครับ และก็เดินทางมาถึงที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับในศึกกระชับมิตรครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 6 โมงตรงครับ เราไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับ อย่างเช่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะมา2เกมครับและแพ้ไป3เกม ส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยชนะมาทั้งหมด4เกมครับและแพ้ไปเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับ โดย Head to Head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันมา7ครั้งครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยที่ชนะไปได้ถึง5ครั้งครับและเสมอกันมานี่1ครั้งครับและทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะมาเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับส่วนการเจอกัน5นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับที่ชนะไปได้ถึง3เกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะมาเพียงแค่1เกมเท่านั้นครับและเสมอกันมา1เกมโดยเกมนี้ครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่องของทางด้านแมนซิตี้เนี่ยแมตช์ที่3ครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นนัดอุ่นเครื่องนัดแรกของพวกเขาครับ แมนซิตี้เนี่ยบอกเลยว่ายังหาชัยชนะไม่เจอครับในแมตช์อุ่นเครื่องนะ โดยนัดแรกเนี่ยก็เจอทางด้านของเซลติกไปครับก็แพ้ไปที่3-1ครับส่วนนัดที่2เนี่ยก็เจอทางด้านของเอซีมิลานครับก็แพ้ไปที่3-2ครับ แต่เป๊ปเนี่ยก็น่าจะพอใจนะสำหรับการได้ลองทีมแบบเต็มที่ครับเพราะพวกเขาเนี่ยขน เหล่าดาวรุ่งมามากมายครับ ในส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ยังไม่รู้ครับจะมาในระบบไหนครับโดยที่ผ่านมาครับก็มีแข่งมา1นัดครับโดยนัดนั้นเนี่ยก็เห็นใช้พวกดาวรุ่งเนี่ยลงแข่งไปครับแต่กับชุดใหญ่เนี่ยยังไม่เห็นครับว่าจะใช้แผนไหน ก็จะได้เห็นวันนี้แหละครับส่วนขุมกำลังเนี่ยก็ขนชุดใหญ่มาประมาณ 40-50% ครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านของดาวรุ่งทั้งหมดเลยครับ และในส่วนของคู่นี้ครับเป็นคู่ VIP ของผมผมขออนุญาตเก็บทัศนคติต่างๆเนี่ยไว้ให้พี่ๆน้องๆในครอบครัวของเซียนเตื่อยนะครับส่วนพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมครับ @ff777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางของคู่นี้ได้ครับ และคู่นี้เนี่ยยังเป็นคู่ VIP ของผมพี่ๆน้องๆใน YouTube ก็อย่าลืมครับ ทายสกอร์กันมาครับถ้าทายถูกเนี่ยรับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม1ตัวครับ เพียงแค่พิมพ์สกอร์และคอมเมนต์ลงมาครับถ้าทายถูกเนี่ยแคปรูปหน้าจอของท่านครับและส่งมาให้ทางเซียนเตื่อยที่ @ff777 ครับเดี๋ยวเซียนเตื่อยเนี่ยจะจัดส่งเสื้อฟุตบอลให้ฟรีถึงบ้านเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่เด็ด5คู่เต็งที่เซียนเตื่อยหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลท้ายกันสักหน่อยครับทางด้านของคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของนิวซีแลนด์ครับเจอทางด้านของฝรั่งเศสนะก็คู่นี้ครับไปต่อฝรั่งเศสครับ คู่ที่2เนี่ยก็เป็นทางด้านของเฟเนนบาเช่เจอกับทางด้านของลูกาโน่นะก็ไปต่อที่เฟเนนบาเช่ครับ คู่ที่3ก็เป็นทางด้านของสโลวานบาติกลาวาครับเจอทางด้านของเซลเย่เนี่ย คู่นี้ก็ไปต่อที่สโลวานบาติกลาวาครับ คู่ที่4ก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านของคาสวิกครับเจอทางด้านของบอนโมครับคู่นี้เนี่ยให้ไปลองที่คาสวิกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่เด็ด5คู่เต็งครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดครับอย่าลืมครับที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเซียนเตื่อยเนี่ยอย่าลืมครับ @ff777 ครับเข้ามาเป็นครอบครัวกันได้เลยครับและก่อนที่จะจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้เซียนเตื่อยขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสสวัสดีเจอปืนครับ